นี่ครับวันนี้ครับมาเบิ่งเครื่องเสียง สิบล้อครับ ช่างก้าวติดใหม่เมื่อวาน ติดเครื่องเสียงใหม่ครับ รถขนรถเกี่ยว เตรียมความพร้อม นี่ นะครับสิ้นเดือนนี้ครับ เดี๋ยวได้ ลองแถวบ้านครับ อ่า มือใดมือใด เครื่องเสียงครับ แล้วเราบ่นี่ ติดแล้วแล้ว มันบ่ว่างมากสิ
เกี่ยวเขาเสาเลย
วันเสาร์ บ่ หมายถึง หมายถึงว่า มันบ่ได้ว่างมาซอยเฮ็ดสายอันนี้ให้ หมายถึงมันบ่ได้ว่างมาซอยเฮ็ดอันนี้ให้ วันเสาร์
ที่ล่างถังน้ำมัน
โมโยเข้าไปอันนั้น
ไอ้นั่นของอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกปืนอ่ะของอะไร
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นยังเดี๋ยวผมเข้ามาล้างเลย เอาน้ำมันอ่ะ
นี่ขั้นก่อน
เอาก็ล้างแล้วความมาเลยเด้
ย่านฝนมันจะตก แดดบ่ฮ้อนมันบ่แห้ง
ฮะ
แดดบ่ฮ้อนมันบ่แห้ง
ล่างแล้วก็ความอันนี้ไว้
ล้างโซล่า มาแต่
เอาเอาอหย่างล่าง สไลด์ฮะ
ล้างโซล่า ซื้อมาก็ร่อนนึงเทใส่น้ำมัน
เอาเอาเอาโซล่าล่างมาดิ อันนี้เหลือยังนี่เก็บสาย
ซ้ายกับ เอาทำนี่ละ สายไฟ
อืม
สายไฟแน่กับที่แล้ว
มื้อนี้ กันซั่นเดี๋ยวมื้ออื่นผมเข้ามาเพราะว่า หมอโยไปหมออยู่ข้าง
เอาเอา
มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันพุธ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์
เสาร์ เราต้องล้างทิ้งไว้วันสองวันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 มื้ออื่นมื้ออื่นผมเข้ามาล้าง ว่าเดี๋ยวสิเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อนนะแล้วก็จังเข้ามาสายๆมานี่
ล้างทิ้งไว้ วันเสาร์ตอนเช้าเลยวันเสาร์วันเสาร์ช่างมาสองโมง บอกโจ้นะคุยกับช่างสองโมง
บ่
มาไปลงบ้านบ้านนุ่มหน่อย
ก็คือเดี๋ยวผมมาแต่ดึกเนี่ย มาเดี๋ยวรถมาจอดมาใส่มาจอดไปนี่แล้วจังไปอันนี้
พี่ก็จะรีบเร่งงานด้วย
เล่นงานอีก
งานไม่ทัน
ย่างหลายบ่
เฮ้ยสองอย่างสองคัน
สองคันแล้วก็จบเลย
ไอ้ทำเครื่องเออ ต่างคนต่างรีบไป
เสร็จเลยบ่นี่
งานกับมาจอดก็มาเสร็จออก
วันนี้มูลง่วยอีกสี่ตัวมาเพิ่มมื้อเช้านี่
ฮะ
สวยงามแฮง <laughs>
แล้วว่า
เอามากมื้อเช้าดิ เขาออกมาจาก คอกคุณ
อืม
เขาออกมาจากคอกคุณสี่ตัว
อ๋อ
คอกเสือ อ่ะครับเดี๋ยววันเสาร์เจอกัน งานแรกครับ งานแรกครับผมวันเสาร์นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ